พิธามาแล้วค่ะ ที่ประชุมสภาวันนี้เนี่ยนะคะ ก็มีการเปิดให้สสหารือประเด็นต่างๆค่ะพิธามาแล้วบัญชีรายชื่อก้าวไกลหารือค่ะพิธาเอารูปพิธามาซิพิธาพิธา พิธาขอหารือว่าขอฝากไปยังนายกรัฐมนตรีเศรษฐาทวีสินครม.สสและพรรคการเมืองให้ร่วมกันผลักดันตามที่ได้สัญญาไว้ในบันทึกความเข้าใจหรือ เอ็ม โอ ยู ที่พวกเราพรรคการเมืองต่างๆทำร่วมกันเมื่อ สาม กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก หรือ หนึ่ง ปีที่ผ่านมา พิธาบอกว่าอาจไม่ใช่ เอ็ม โอ ยู จัดตั้งรัฐบาลที่เราทำได้ไม่สำเร็จอันนี้ยังฝันอยู่เลยนะ แต่เป็น เอ็ม โอ ยู ที่เกี่ยวข้องกับการร่วมเสนอชื่อบุคคลเพื่อดำรงตำแหน่งประธานสภาและรองประธานสภาสองคนที่ปัจจุบันยังดำรงตำแหน่งอยู่พิธาบอกอย่างนี้คุณบุญยอดท่านผู้ชมคะ
อืม อะไรของเขา
ขอให้ผลักดันสามประเด็นดังนี้
อ่ะ
ทำให้รัฐสภาไทยก้าวหน้าโปร่งใส ตรวจสอบได้มีประสิทธิภาพเป็นของประชาชนอย่างแท้จริง ความคืบหน้านิรโทษกรรมคดีการเมืองเพื่อเพื่อความยุติธรรมนิติรัฐนิติธรรมแก้วิกฤตการเมืองและคนไทยที่เห็นต่างไม่ต้องติดคุกไม่ต้องลี้ภัยและแก้ไขกฎหมายเพื่อปฏิรูปกองทัพสามเรื่อง อันนี้แก่ร่างพรบจัดระเบียบกระทรวงกลาโหมที่ร่างพรบกฎอัยการศึกและร่างพรบความมั่นคงภายในขณะนี้ติดอยู่ที่นายกเศรษฐา เพราะถูกตีความว่าเป็นกฎหมายการเงินทั้งหมดเพื่อปฏิรูปกองทัพให้ทันสมัยและเป็นของประชาชนอย่างแท้จริงคำก็ประชาชนสองคำก็ประชาชนไอ้รูปหล่อปากหวานเอ่อ คำก็ประชาชนสองคำประชาชนที่ติดปากเลย ติดปากแบบว่าติดปากโดยที่ไม่เข้าใจคำว่าประชาชนอย่างแท้จริง อันที่หนึ่งเลยนะประเด็นที่หนึ่งทำให้รัฐสภาไปรัฐสภาไทยก้าวหน้าโปร่งใสยุติธรรมมันเริ่มที่ตัวพวกคุณ มันประชาชนในเลือกพวกคุณเข้าไปในสภาแล้วถูกไหม พวกคุณไปทำงานแทนประชาชนเป็นผู้แทนของเราไง ผู้แทนสสเนี่ยเป็นผู้แทนของประชาชนและยังจะไปอ้างประชาชนในสภาอีกเหรอจะต้องให้ฉันไปทำงานอีกเหรอในเมื่อฉันไปเลือกคุณแล้วอะ อันที่หนึ่งจะทำให้สภาเนี่ยจะสกปรกมัวหมองจะสวยงามสดชื่นจะสะอาดจนดมกลิ่นได้ไม่ได้เนี่ยมันเป็นหน้าที่พวกคุณ ยังมาอ้างประชาชนอีกก็ฉันเลือกแกไปแล้วอ่ะอันที่สองนะ
เราไม่ได้เลือกไม่ใช่เหรอ
<laughs> พวกแกทั้งหมดแหละอันที่สองนะ ความคืบหน้านิรโทษกรรม อันนี้คุณกำลังจะบอกว่าไง คนไทยที่เห็นต่าง
ให้รวบรวบเร็วๆหน่อย
คนไทยที่เห็นต่างต้องไม่ติดคุกคนไทยเห็นต่างไม่มีใครติดคุกค่ะ
นี่ ครับ
อย่างฉันเห็นต่างกับคุณฉันยังไม่ติดคุกคุณยังไม่ติดคุก นอกจากคนที่คนที่ติดคุกตอนนี้ไม่ใช่คดีการเมืองคุณพิธาอย่าพูดจาโกหกในสภาอย่าปลิ้นปล้อนในสภาไอ้คนหล่อลวง
อืม
หนึ่งคนที่ติดคุกในเวลานี้เนี่ยที่คุณกล่าวถึงเนี่ยก็คือคนที่ไปแตะมาตราหนึ่งหนึ่งสอง อย่างโหดเหี้ยมมากโหดร้ายมาก คนพวกนั้นเนี่ยกระทำการอันโหดร้ายมากในเรื่องมาตราหนึ่งหนึ่งสองที่พวกคุณอยากจะยกเลิกเพื่ออยากจะล้มสถาบันพระมหากษัตริย์ไง คุณบอกให้รีบเพราะคุณจะต้องรวบเอามาตราหนึ่งหนึ่งสองไปด้วยเขาติดคุกเพราะใครล่ะคุณเคยไปเยี่ยมเขาบ้างไหมในคุกนะคุณพิธาคุณเคยส่งข้าวส่งน้ำให้เขาไหมซื้อขนมไปเยี่ยมเขาไหม แล้วคนที่ตายไปอ่ะน้องที่ตายไปอ่ะคุณไปดูแลครอบครัวเขาไหม อย่าพูดจาเหลวไหลอย่างนี้ในสภาอันทรงเกียรติย้อนกลับไปอยากให้สภาโปร่งใสมันเริ่มที่ตัวคุณคุณพิธาต้องเลิกโกหกก่อนถ้าโกหกในสภาจะไม่มีอะไรดีขึ้นและที่ลี้ภัยทั้งหมดนั่นเนี่ยใครลี้ภัยคนลี้ภัยทั้งหมดทำผิดกฎหมายอะไรหนึ่งหนึ่งสอง หนึ่งหนึ่งสอง ลี้ภัยอ่ะคนที่ลี้ภัยทั้งหมดเนี่ยหนึ่งหนึ่งสองแล้วใครพาคนพวกนี้ออกไป ไม่มีคนพาออกไปเขาออกไปไม่ได้อ้าวอย่างอาจารย์อาจารย์เจียมอ่ะอาจารย์เจียมเคยมาให้สัมภาษณ์ภายหลังอ่ะหลังจากที่ลี้ไปห้าปีแล้วอ่ะอาจารย์เจียมบอกว่าต้องเดินเข้าป่าไปห้าวันกว่าจะไปถึงอีกประเทศหนึ่ง
อืมครับ
เอ่อ
แล้วมีคนรอรับใช่ไหม
ถามว่า เอ่อถามว่าใครพาออกไป
อืม อ่า
ใครเดินไปเป็นเพื่อนและใครมารอรับ
อืม อืม
ขบวนการล้มสถาบันพระมหากษัตริย์
ครับ
พวกนี้ไม่ใช่คดีการเมืองนะคุณ มันเป็นความคิดต่างว่าคุณไม่ต้องการคุณต้องการสาธารณรัฐ คุณไม่ต้องการระบอบประชาธิปไตยแบบนี้ต่างหากแต่คุณก็คำหนึ่งกับประชาธิปไตยสองคำกับประชาชนสามคำก็ คดีการเมืองสี่คำก็มีคนลี้ภัยและติดคุก ทำไมพวกคุณถ้าพวกคุณอยากจะยกเลิกมาตราหนึ่งหนึ่งสองนะพวกคุณทำไมไม่พูดเองอะ ทำไมไม่ออกไปทำไปไปเดินขบวนกันเองอะทำไมไม่ออกไปยืนกิจกรรมไปทำกิจกรรมกันเองอะลองทำสิคุณพิธา ลองทำสิ คุณมีเอกสิทธิ์ไหมเขามีเอกสิทธิ์คุ้มครองไหมมาตราหนึ่งหนึ่งสองอ่ะมีไหมคุณยอด หนึ่งสองมีไหมลองสิคุณพิธาลองสิแล้วลองไปติดคุกดูสมมุติถ้าไม่มีเอกสิทธิ์ลองไปติดคุกดูคุณเดินเข้าไปในคุกแล้วคุณไปถามอานนท์นำพาอานนท์นำพาเป็นไงรสชาติการติดคุกแล้วไม่ได้ประกันตัวเป็นไงและไอ้ที่ที่ที่ไม่ที่ไม่ได้หนีไม่ได้ติดคุกและลี้ภัยเนี่ย
ใช่
บางส่วนไปนิวซีแลนด์บางส่วนอยู่ที่ออสเตรเลียบางส่วนอยู่ที่ยุโรปฝรั่งเศสบางส่วนอยู่ฟินแลนด์และบางส่วนอยู่อเมริกา ไปกินขนมไปกินน้ำชากาแฟที่สถานทูตไหนที่นั่นนั่นแหละที่ลี้ภัยเยอรมันงี้ ฝรั่งเศสนี้ อเมริกาเงี้ย แทรกแซงการเมืองบ้านเราแล้วคุณเป็นคนไทยคุณไปเปิดประตูให้คนต่างชาติมาแทรกแซงการเมืองบ้านเราได้ยังไงการเมืองของบ้านเราบ้านเมืองของเราเราจัดการกันเองคนอื่นไม่เกี่ยวอย่ายุ่ง นี่ฉันออกทีวีนะนี่ไงว่ายุ่งนะถ้าฉันไม่ออกทีวีนะจะเรียกอย่างอื่นอืมเข้าใจไหม พิธา
อืม
บอกว่าฉันยกเก้าอี้ประธานสภากับรองประธานสภาให้แล้วนะ เออทำสามเรื่องนี้เสร็จแล้วหรือยัง แล้วเรื่องพรบพรบปฏิรูปกองทัพกองทัพเนี่ยเขาปฏิรูปกันอยู่ ไม่ต้องไปยุ่งกับเขาเข้าใจไหม ชอบซะจริงเลยเรื่องกองทัพเนี่ยชอบซะจริงเลยเรื่องราบหนึ่งเนี่ยเพราะว่ากองทัพเนี่ยก็คือคือสถาบันกษัตริย์กองทัพ
ผมมองว่า วาทกรรมของพิธาในเช้านี้คือการสั่งเสีย คือเตรียมตัวแล้วโอเคอีกไม่นานพวกเราคงจะจากไปแล้วฝากงานให้พี่ๆทำต่อด้วยนะอะไรอย่างเงี้ยนะ
อ๋อ อืม อืม
เรื่องนั้นเรื่องนี้นะครับอย่างที่ว่านะครับ
อืม
จะเรียกร้องให้คนอื่นต้องมาทำนู่นทำนี่เรียกร้องตัวเองก่อน
ใช
ใช่ไหมงานของคุณสิ่งที่อธิบายพูดในวันนี้เป็นการหารือเนี่ยดูเหมือนไม่ได้ประโยชน์ต่อประชาชนเลย
่ ไม่เออไม่มีเออ
มันเป็นหน้าที่ที่คุณต้องทำอยู่แล้วคุณอยู่ในสภาอยู่แล้วคุณต้องทำให้มันโปร่งใสเองอยู่แล้วใช่ไหมครับทำให้มันดีขึ้นอยู่แล้ว
จริง
กฎหมายต่างๆคุณก็ไปร่วมในการพิจารณากับเขาก็ฟังเสียงส่วนใหญ่สิว่าเขาว่ายังไงมีเหตุผลอะไรคุณก็พูดไปถูกไหมแต่แค่นั้นเองคุณก็ทำหน้าที่ของคุณใช่ไหมเขาไม่เอาหนึ่งหนึ่งสองถ้าเสียงส่วนใหญ่ในสภาไม่เอาหนึ่งหนึ่งสองแล้วคุณจะว่ายังไงอ่ะ
อืม อืม อืม
ไม่เอาเรื่องยกเลิกหนึ่งหนึ่งสองนะ
อืม
อ่า เอาหนึ่งสองไปร่วมในการในการนิรโทษกรรมด้วยคนอื่นเขาไม่เอาเขาไม่อยากให้ร่วมไม่ไม่เกี่ยวข้องเสียงส่วนใหญ่ว่าอย่างนั้นไม่เป็นประชาธิปไตยเหรอครับ
ค่ะ ใช
ไม่ใช่ว่าต้องเหมือ่นคุณจึงจะเป็นประชาธิปไตยไม่ใช่เออ่นะ
ใช่ใช